เป็นเวลาเลิกงามยามดีของขบวนเศรษฐีฝ่ายเจ้าบ่าวของเรานะครับที่เลิก เก้าโมงเก้านาทีบัดนี้เป็นเวลา เก้าโมงเก้านาทีครับ
จะเล ยวนยวนยาเล ใจว้าเวไม่รู้จะเลไปหาใคร จะซื้อเปยวนได้ย้อน เช้าไปเย็นไว เหนือที่ไหลยุงมายุงมาชายจะคอยพักไฟไม่ให้บิน แย้มเธอก็ไม่แย้มได้ยินว่าเธอก็ไม่ยิ้มแลแม่ก็ยิ้มและมองหน้า อยากเธอยิ้มมา ตาโห
ไม่ต้องดูเองก็ได้ครับ
ไปไป ลำได้สาวน้องหน่อยจะให้เมื่อยเพียงอยากกอดรักยังไม่กล้า กันหน้าไม่ยอมเขาเพียงไปหัวกันเอียงอยากหาเมียได้ดมลำวง เรือไปเยือนสมงามไปหน้าและแม่อารมณ์ รำยากหัวมาอย่างไรทำใจให้เราใจงงฉันรักเธอและไม่พะวงขอไปส่งบ้านน้องได้ไหม จะจ้า การดางามตาเป็นแฟนขวัญใจคืนนี้ฉันมีความสุข โลกเลิศเลิศชายเป็นโสดอยากที่ไว้ ใครฝากแม่สักคนหาลูกสะใภ้จะฝากคอสักคน ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้น่าใจไม่คอยใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินกา มันจะขึ้นทางเกินกา ใครจะมาเพียงมองแต่ไม่ตาก็ไว้ชราอย่างยา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้า เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารมันขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ทำไมนานเท่าไร จะครองโสดความสาวเข้าใจไม่ไปไกลเล่านะ เดี๋ยวก็แก่เกินกา เดี๋ยวขึ้นทางเกินกาใครจะมาเพียงมองแต่ไม่ตาก็ไม่พลาดจับยา แต่งงานเถิดน้อง จะมัวแต่มองหา เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่ต้องตาจะขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนรอ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน เจ้าบ่าวขออยู่ด้วยคนนะจ๊ะ คนงามที่ตามมองปองน้องใจ ต่างเงาพวกกันต้องขอ แดนตาคงก็ตามจริงไหม ดวงใจที่ยังรอดีชื่นตากลมจะคงตามหัวใจ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเกิดโดยกรรมตามตา ฝึกมาและวาสนาของพี่ คนดีและคนจะมีเสน่ห์ คนเดียวก็คงจะห่วงน้องพอ เด็กจังน้องคงที่เคยเจอเจอเธอไม่กล้าพูดจาช้า ที่บุญพากันวันอาของดี คงมีน้องคงจะมีเป็นเมีย จดเตรียมมาพบกับคนน้องก่อน จอดเป็นคนจอดจัดรา เอา ตามเธอที่โทรมาอยู่ด้วย
โอเคอ่ะมอบพานเชิญนะครับมอบพานเชิญแล้วมอบซองให้น้อง งั้นก็เชิญประตู
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปตัวเลยครับผม อ่ะ ประตูแรกผ่านไปนะครับ ประตูถัดมานะครับประตูถัดมา
แกต้องร้องคันหู วันนั้นปอยังร้องเลยปอช่วยกันทำมาหากินเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วปอเร็วเร็วเร็ว
ไก่ย่างเผาเลยไก่ย่างเผา
งั้นเมีย
ต่อเลยครับ
ค่ะยังไม่ได้ผ่านค่ะ
หัดยากหน่อยนะคะตรงเนี้ย
สามครั้งนะสามครั้งดังๆสามครั้งดัง
กำลังเฮโย
ๆดังๆค่ะไม่ได้ยิน
กำลังเฮโยครับผมกำลังเฮโยนี่ กำลังเฮโย ผมรักคุณ
เอาให้เจ้าบ่าวอ่านคาถาบูชาเมียสักคนได้ไหม
อันนี้ เป็น ตัวแทนเพื่อนเจ้าบ่าว
คาถาบูชาเมีย
อ่านให้จบนะ
ค่ะ
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปกับใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึกจะเกิดศึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
ใช่
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมียครับ
ชาติหน้าเกิดฉันใด ขอให้เป็นคู่แพ้ตลอดไปนะจ๊ะ
ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้เมียผมก็คือแพทคนเดิมนะครับ
ยังไม่ผ่านนะคะ ลองได้ไหมคะ
อ๋อเตรียมมาพอดีค่ะเตรียมมาพอดี
เตรียมมาพอดีครับ
ด่านนี้โอนได้ครับพร้อมเพย์วี
สู้เขาลูกแบงค์ไม่ได้เมียด้วยวันเนี้ย
เพลงที่คิดว่าร้องเต็มที่มากที่สุด นึกถึงเพลงนี้ แต่ว่าเมื่อกี้พูดถึงความรัก อยากฟังรู้สึกยังไงบ้างคะ เกาหลีก็ได้
ประโยคนึงประโยคนึง
เอาเอาเอาคอมเมนต์ไว้เอาคอมเมนต์ไว้
ร้องเพลง
เกาหลีเลย
เกาหลีร้องไม่ไม่เคยฟังเพลง
เพลงอะไรก็ได้สักท่อนหนึ่ง ที่นึกถึงแพทอะความรักของเราอะ
แพทจ๋าพี่มาแล้ว
ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองลองดูไหม เขย่าให้หัวใจเต้นร่วมกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
แล้วก็พูดมากเลย
รักแพทที่สุดในโลก
ยังยังใหญ่ไม่พอ
รักแพทที่สุดในโลกครับ
ยังไม่ใหญ่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน รักแพทที่สุดในโลกคือแป้งทอดครับ
ข้างหลังไม่ได้ยินข้างหลังไม่ได้ยิน
แพท เรารักเธอนะ รักเท่าโลกชุบแป้งทอดเลย
โอเคเนาะ
กระทะกระทะทอด
อย่านะอย่ายังไม่ให้ง่ายๆนะ
เห็นว่าเป็นคนบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ อยาก
เอาด่านนั้นจากไหนนะ
รักแต่บุรีรัมย์ตั้งสามรอบนะคะ
บองสไลเนียง บองสไลเนียง บองสไลเนียง
สไลด์วันนา สไลด์วันนา
สไลจะนับจะนับ
ของค่ะของค่ะ
โอเคครับผ่านที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะงั้นขอเชิญเลยครับ
ได้ทุกอย่างเลยทำได้ทุกอย่าง
ขันหมากเอกวางที่ด้านนี้นะครับเชิญขันหมากเข้ามาเลยครับ นะครับ ขันหมากโชว์ทยอยมาเลยนะครับขันหมากโชว์ทยอยขึ้นมาเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจัดขันหมากสักครู่หนึ่งนะครับ